ออกมาลูกมานิน เดี๋ยวรถมารถเหยียบตูด รถเหยียบตุ้มเลย ได้แล้วแม่จะไปบ้านแล้วเนี่ย บ้านไหนมีงานไม่เห็น ไฟดังลั่นเลย ร่อยปะ ร่อยไหมดัง ร่อยไหม ร่อยปะกล้วยทอด ลมพัดเย็นดีจัง น้ำขึ้นโต๊ะเลย มา นี่ มาแล้ว โดดอึ๊บแล้ว อ้าวเขาเอาโต๊ะไปไหนหมดเนี่ย โต๊ะนั่งไปไหนหมดเนี่ย นินมา นินมา ไม่มีอะไรแล้วลูกให้กินแล้วไง ให้กินแล้วไงนินมาโดดอึ๊บ มาเร็ว โดดอึ๊บเร็ว นะนั่งโต๊ะกับแม่เร็ว นะ นั่งโต๊ะกับแม่เร็ว โดดอึ๊บเร็ว หน้าเตะตูดจังวะ แต่มันเดินหน้าเตะตูดจังวะ ร้อนแดด ด่างทำอะไรนะ ด่างทำอะไร หัวทิ่มแน่เดี๋ยวหัวทิ่มแน่ ลมแรง